สวัสดีก่อน อ้าว เคียงอิงติ่งแล้วมัน เคียงอิงติ่ง อ้าว คือเป็นจั่งซี้น้อ บัดนี้เนาะ โทรศัพท์เนาะ คือเคียงอิงติ่งจั่งซี้ เคียงอิงติ่งแท้ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ Happy New Year ค่ะ <coughs> ว้าย คือแข็งอิงติ่งจั่งซี้ คือบ่ไปบ่มา มันเกิดอิหยังขึ้น มันปานกับล็อกไว้แท้ โอ้ย คือเคียงอิงติ่งจั่งซี้เนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ยเนาะ เคียงอิงติ่งเลย คือเคียงอิงติ่งจั่งซี้ บ่ไปบ่มาเนาะพี่น้อง คือไม่ไปไม่มา เกิดอะไรขึ้น เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เจ๊งติ่งอีกแล้ว เจ๊งติ่งอีกแล้วบัดนี้ โอ้ย บ่ไปบ่มาเลยพี่น้อง เนี่ย โอ้ มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ บ่เข้าท่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดใหม่ก่อน เฮ็ดใหม่ก่อน คือเป็นแนวนี้